แต่ณวันนี้ค่าลิขสิทธิ์มันยังคงแพงความศูนย์บาทที่มันเกิดขึ้นในช่วงฤดูกาลก่อนหน้านี้ฉะนั้นสิ่งพวกนี้นะครับมันก็ต้องไปดูว่า ใครที่เคยมีปัญหาค้างจ่ายเงินเดือนสโมสรหาเงินไม่ได้มันก็เป็นแบบนี้มาเป็น10 ปีแต่พอไม่มีปุ๊บเนี่ยล้มหายตายจากกันเป็นแถวเหมือนกัน สวัสดีครับกลับมาพบกับ SPORTINSIDER นะครับทางช่อง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับวันนี้อยู่กับผมเจวรปัฐนะครับยังไงฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel นี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามในช่วงที่ผ่านมาวันนี้เนี่ยผมจะเล่าเรื่องของที่มาที่ไปนะครับการหาลิขสิทธิ์ ในการถ่ายทอดสดซึ่งแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้เราเคยเริ่มต้นในการสร้างลีกด้วยรูปแบบ อีกแบบหนึ่งจนวันหนึ่งเนี่ยพอลีกมีมูลค่าก็มีคนสนใจที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดมันก็มีการประมูลกันเกิดขึ้นนะครับนั่นคือช่วงพีคที่สุดที่ลีกบ้านเราเคยเกิดขึ้นมามีหลายเจ้าสนใจแย่งกันนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้ได้เงินเข้าสมาคมกีฬาฟุตบอลมาหล่อเลี้ยงบริษัทไทยลีกมาหล่อเลี้ยงไทยลีก1ไทยลีก2ไทยลีก3ซึ่งณปัจจุบันแต่ก่อนเนี่ยก็เป็นไทยพรีเมียร์ลีกเป็นดิวิชั่น1เป็นดิวิชั่น2นะครับวันนี้เนี่ย มันเดินทางมาถึงจุดที่เราต้องมาตั้งไข่กันใหม่จากการที่มันเหลือ0 บาทในยุคของท่านสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเมื่อสมัยที่แล้วนะครับซึ่งเป็นสมัยสุดท้ายของท่านก่อนที่คุณนวลพรรณล่ำซำเนี่ยจะเข้ามาบริหารจัดการสมาคมแทนซึ่งก็เป็นสมัยแรกของคุณนวลพรรณมีการประกาศออกมาเรียบร้อยก่อนหน้านี้ว่าจะไปคุยกับทาง True Vision เป็นเจ้าที่มีศักยภาพในการถ่ายทอดสดนะครับมีทีมงานผู้บรรยายแล้วก็ช่ำชองเรื่องของการประมูลลิขสิทธิ์กีฬาอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นช่องที่หากินกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันก็ต้องมาดูว่าโมเดลในการที่เราจะทำเรื่องของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดจากศูนย์ให้มันกลับขึ้นมามีตัวเลขเนี่ยเราประเมินที่เท่าไหร่เราเนี่ยหมายความว่า1แฟนบอลมีโอกาสไหมที่จะทำให้ตัวเลขที่มันสูงขึ้นมันก็คือการสนับสนุนเมื่อมีเจ้าของลิขสิทธิ์เข้ามาเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องหาเงินกลับเข้าไปจากการที่เขาจ่ายเงินไปก่อน สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับวันนี้โลกมันก็เปลี่ยนไปไกลมากแล้วสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีเป็นฟรีทีวีส่วนอีกหนึ่งอันที่ยังคงอยู่แล้วก็เป็นเจ้าใหญ่ๆซึ่งเราก็คงนึกถึง True Vision หลักๆอยู่เจ้าเดียวก็คือ Cable TV True Vision ก็จะเป็นเจ้าหลักๆที่ยังคงทำตรงนี้อยู่อย่างต่อเนื่องไปซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็มีเก็บเงินเป็นรายแมตช์เป็นรายเดือนเป็นรายฤดูกาลแบบเหมาจ่ายแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็นำตัวเลขนะครับที่ได้จากการที่ประมูลเอามาหารค่าเฉลี่ยแล้วก็คิดเป็นอัตราส่วนในการเก็บเงินคนดูรวมถึงเก็บค่าโฆษณาเข้ามา อีกหนึ่งจุดก็คือ OTT คือมันก็เป็นรูปแบบคู่ขนานคล้ายๆ Pay TV แต่ว่าช่องทางในการรับชมมันง่ายกว่า อันนี้ก็เป็นช่องทางหลักๆที่เราคงต้องนำมาพูดคุยกันว่ามูลค่าแต่ละอย่างที่เราเคยทำมาเนี่ยเราผ่านมาหมดแล้วนะครับแต่มันก็มีทั้งความสำเร็จและก็ความล้มเหลว มาตั้งต้นกันนะครับที่ ความศูนย์บาทที่มันเกิดขึ้นในช่วงฤดูกาลก่อนหน้านี้ ซึ่งมันก็ทำให้สโมสรเนี่ยนะครับได้รับความเดือดร้อนมีผลกระทบมากมายการจะกลับมาเพื่อประมูลลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับก็ต้องทำให้ได้ตัวเลขมากที่สุดนั่นคือสิ่งที่สมาคมต้องทำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับจะไปเลือกที่รักมักที่ชัง มีความสนิทสนมกับผู้บริหารกลุ่มนี้แล้วจะให้เจ้านี้ได้มันคงไม่ใช่มันก็ต้องกลับมาทบทวนว่าเจ้าไหนให้มากที่สุดแต่คำว่าเจ้าไหนให้มากที่สุดเนี่ยก็ต้องกลับมาถามตัวเองอีกว่าในวันที่มันเป็นศูนย์บาทแล้วเนี่ยคุณจะไป เรียกเอาเงินจากเขาแพงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยไม่ได้เปรียบแล้วนะครับไทยลีกยังคงแข่งขัน มีมูลค่าลิขสิทธิ์อยู่ในตัวของมันแต่มันคงกลับไปถึงจุดเดิมเป็นหลักพันล้านเนี่ยยากมากๆเลยเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าการแข่งขันมันค่อนข้างเข้มข้นแต่ว่าณวันนี้ในช่วงหลังๆเนี่ยด้วยสภาพเศรษฐกิจเองนะครับข่าวสารต่างๆของวงการฟุตบอลไทยเองกระแสของทีมชาติไทยเองเนี่ยมันเพิ่งกำลังจะกลับมาดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการฟักตัวอีกสักเล็กน้อยซึ่งถ้าเกิดผลงานทีมชาติดีมูลค่าของลีกเนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะครับที่มันจะกลับมาพุ่งสูงแต่ณวันนี้ค่าลิขสิทธิ์มันยังคงแพงและมันก็ทำให้ผู้ประกอบการที่เอามาถ่ายทอดเนี่ยนะครับคือเขาก็หาเงินยากเพราะค่าโฆษณาคุณจะไปเก็บราคาสูงๆมันก็คงจะยากไปสังเกตกันดูนะครับวันนี้ลิงก์ที่ถูกลิขสิทธิ์เนี่ยบางทียอดวิวยังน้อยกว่า ลิงก์ที่ผิดลิขสิทธิ์หรือว่าลิงก์เถื่อนด้วยซ้ำไปนี่คือปัญหาที่บ้านเราเนี่ยไม่เคยจัดการและมองข้ามกันมาตลอดมันก็ควรจะเป็นหน้าที่ของต้นทางด้วยนะครับการที่คุณผลิตสัญญาณออกไปจากทางสมาคมหรือบริษัทไทยลีกเนี่ยคุณต้องพยายามป้องปรามหาวิธีการทำยังไงก็ได้นะครับให้ลิขสิทธิ์เนี่ย มันมีความเป็น Exclusive จริงๆก่อนจะไปถึงคนที่เขาซื้อลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดซึ่งเขาก็มีวิธีการในการป้องกันของเขาในระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะมันมีผลต่อเรื่องของเม็ดเงินในการประมูลลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดสมัยก่อนให้กันเป็นพันล้านหนึ่งนะครับเรื่องของความสนิทสนมเส้นทางทางการเมืองผลต่างตอบแทนมีแน่นะครับผลประโยชน์ตรงนี้ต้องยอมรับกันว่ามันเป็นเรื่องจริง2นะครับก็คือเศรษฐกิจมันก็เฟื่องฟูในยุคนั้นกีฬามันบูมมากๆการจ่ายเงินกลับเข้ามาถึงแม้ว่าจะมองเห็นทิศทางว่าอาจจะขาดทุนมากกว่าได้กำไรแต่อย่างน้อยเนี่ยนะครับมันเอางบตรงนี้มาสร้างแบรนด์เพื่อให้คนจดจำได้ว่าเฮ้ยแบรนด์นี้สนับสนุนกีฬานะแบรนด์นี้มีความชัดเจนในเรื่องของกีฬายังไงซึ่ง True Vision พยายามทำมาตลอดแต่ถ้าเกิดเราถามว่าวันที่ให้พันล้านได้กำไรเกินไหมผมตอบไปเลยว่ายากมากๆนะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยถึงแม้ช่องทางในการถ่ายทอดมันจะไม่ค่อยมีลักลอบลิขสิทธิ์ในการดูลิงก์ทงลิงก์เถื่อนอะไรก็ตามเนี่ยแต่การจ่ายเงินของสมาชิกต่างๆเนี่ยมันก็มีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับฐานแฟนคลับบอลไทยเนี่ยถ้าเราประเมินกันแล้วช่วงที่พีคที่สุดเนี่ยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็คือประมาณสักเกือบ10 ปีที่แล้วเนี่ย คนดูรวมๆกันเนี่ยนะครับรวมๆกันทั้งปีนะครับไม่เกิน10 ล้านคนประมาณสัก 5-6 ล้านคนด้วยซ้ำไปอันนี้นับคือเป็นหัวหัวเลยนะครับหมายถึงว่าอย่างผมดูทั้งฤดูกาลเนี่ยก็นับเป็น1คนบางคนดูไม่กี่แมตช์นะก็นับรวมกันมามันเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับคือจริงๆมันแทบจะไม่เกิน 1% จาก ประชากรทั้งประเทศด้วยซ้ำไปแต่ว่าเรารวมยอดคนดูเนี่ยจากทุกๆแมตช์เนี่ยมันประมาณเกือบ10ล้านเท่านั้นนะครับฉะนั้นฟุตบอลไทยลีกเองเนี่ยความนิยมยังไม่ได้เท่าทีมชาติซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจนะครับว่าแต่ละชาติทั่วโลกก็เจอภาวะแบบนี้พอกลับมาที่ลิขสิทธิ์เหลือ0 บาททำยังไงให้กลับไปมีเงินก่อนก็คือ ต้องเปิดโอกาสนะครับให้ทุกเจ้าที่สนใจเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการประมูลซึ่งณวันนี้เนี่ย เราต้องว่ากันตามตรงนะครับมันไม่เหมือนก่อนที่ลิขสิทธิ์ใกล้จบปั๊บเนี่ยเจ้าเดิมก็อยากต่อเจ้าใหม่ก็อยากเข้ามาแต่ก่อนเนี่ยมันมี 3-4 ปาร์ตี้เลยนะครับบริษัทที่เคยเข้ามาเอาอย่างเซนทีวีอะไรเงี้ยนะครับคือมันมีเข้ามาเยอะจ่ายได้จ่ายไม่ได้อันนั้นว่ากันไปตามเรื่องตามราวแต่มันมีกระแสที่ดีกว่านี้จนในที่สุดครั้งที่แล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าต้องไปส่งหนังสือให้กับบริษัทที่เคยถือลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยเชิญเขาเข้ามาประมูลอันนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าแต่ละเจ้าเนี่ย รู้สึกว่าฟุตบอลไทยเนี่ยมันยังมีความไม่แน่นอนอยู่ประกอบกับตอนนั้นมีการเปลี่ยนผ่านในเรื่องของการเมืองด้วยนะครับจะเปลี่ยนขั้วใหม่ก็เลยทำให้เรื่องของการเมืองถูกนำมายึดโยงกับธุรกิจของฟุตบอลและก็กีฬาเพราะคนทำฟุตบอลเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของการเมืองเหมือนกันแล้วก็มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับมันก็เอากีฬาเนี่ยแหละมาเป็นเครื่องต่อรองกันจนทำให้ครั้งล่าสุดเนี่ยลิขสิทธิ์มันมาจบที่50ล้านบาทตอนเปิดซองหงายท้องหงายไส้กันทั้งหมดเลยนะครับก็เลยกลายเป็นไม่เอาดีกว่าแล้วเอากลับมาทำเอง ก็เลยเป็นที่มาว่าต้องลงทุนกันเองนะครับสโมสรก็ไปถ่ายทอดกันเองของไทยลีก1ก็มีการส่งสัญญาณให้นะครับเพราะว่ามันมีสปอนเซอร์ที่เข้ามารออยู่บ้างแต่มันไม่มีเจ้าของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดเงินมันก็หายไปอย่างน้อยเนี่ยตอนนั้นที่เราเคยได้คือ 300-400 ล้านบาทเอาตัวเลขนั้นเป็นที่ตั้งนะครับ เอากลับมาให้ได้ก่อนในตัวเลขนี้ผมตีประเมินไว้เนี่ยคือไม่เกิน400ล้านบาทอันนี้คือเฉพาะค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดซึ่งต้นทุนที่ต้องจ่ายให้กับสโมสรในไทยลีก1ถ้าเราคูณ20ล้านเนี่ยมันคือ320ล้านบาทสำหรับ16ทีมนะครับแต่วันนี้ตัวเลขที่ออกมาจากคุณนวลพรรณ ล่ำซำเนี่ยเหมือนกับมีการเปรยๆว่าจะได้เยอะกว่าที่เป็นอยู่คือฤดูกาลนี้เราคุยกันเนี่ยคือได้ทีมละ7ล้านไทยลีก1ไทยลีก2เนี่ยเหลือล้านห้านะครับไทยลีก3เนี่ยจาก1ล้านเหลือ5แสนฉะนั้นการจ่ายเงินเนี่ยก็ทยอยจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีการไปจ่ายให้จากการค้างของสมาคมชุดก่อนด้วยนั่นคือสิ่งที่สมาคมชุดใหม่เนี่ยได้ออกเงินล่วงหน้าไปแล้วและเงินรางวัลก็มีการจ่ายนะครับที่ตกค้างจากชุดที่แล้วก็จ่ายให้หมดเรียบร้อยอีกฉะนั้นสิ่งพวกนี้นะครับมันก็ต้องไปดูว่า ใครที่เคยมีปัญหาค้างจ่ายเงินเดือนสโมสรหาเงินไม่ได้มันก็เป็นแบบนี้มาเป็น10 ปีแต่มันอยู่ได้เพราะมีค่าลิขสิทธิ์มาช่วย ในบางครั้งแต่พอไม่มีปุ๊บเนี่ยล้มหายตายจากกันเป็นแถวเหมือนกันตัวเลขกลมๆพอคูณหารออกมาแล้วเนี่ยประมาณสักไม่เกิน400ล้านเนี่ยนะครับมันจะจบทุกลีกด้วยซ้ำไปยิ่งไทยลีก3ถ้าได้เงินจากภาครัฐมาช่วยเนี่ยผมว่ามันจะย่อยนะครับการใช้เงินไปเยอะเลยแล้วทำให้เงินระหว่างไทยลีก1กับ2เนี่ยยังเหลือเงินอีกสักก้อนหนึ่งเอามาทำค่า production ก็ต้องกลับมาดูอีกนะครับว่าถ้าเราได้ pure ๆ 300-400 ล้านแล้ว production เนี่ย มีเจ้าไหนที่สามารถออกงบตรงนี้เอาไปทำเองได้คำตอบก็คือถ้าผมประเมินไว้คือ True Vision มีศักยภาพนะครับ1มีทีม OB Broadcasting อยู่แล้วของตัวเองนะครับ2มีทีมผู้บรรยายอยู่แล้วนะครับค่าส่งสัญญาณต่างๆงบประมาณที่ออกมาตอนตีราคาในฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับจนเราเนี่ยไม่ได้ถ่ายต้องถ่ายกันเองเนี่ยมันจบที่165 ล้านโดยประมาณนะครับทุกอย่างเลยเป็นเรื่องของค่าจัดการแข่งขันค่าถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับตัวเลขนี้ตีกลมเอาไว้ถามว่าถ้าเกิดว่ามีใครพร้อมจะออกแน่นอนฝั่งของสมาคมเองคงมีงบอยู่บ้างไทยลีกมีอยู่บ้างนะครับทางแพลน B ที่เขาถือลิขสิทธิ์ถึงปี 71 เนี่ยหมายถึงว่าเป็นผู้ดูแลนะครับสิทธิประโยชน์แต่ถามว่าสิทธิประโยชน์ในการดูแลเรื่องการประมูลลิขสิทธิ์เนี่ยแพลน B ไม่เกี่ยวตามสัญญาแพลน B จะดูแลเรื่องของค่าโฆษณาต่างๆในการหาเข้ามาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาแบ่งจ่ายนะครับให้กับทางบริษัทไทยลีกหรือว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วกลับมาที่จุดที่เราต้องมาคุยและประเมินกันใหม่ว่าถ้าตัวเลขออกมาแบบนี้ถ้ามีเจ้าไหนกล้าให้ 300-400 ล้านนะครับเข้าสู่ สโมสรแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่อาจจะเสริมให้สำหรับค่า จัดการแข่งขันนะครับหรือว่าค่าถ่ายทอดสดเนี่ยอีกประมาณสักเกือบ200 ล้านเนี่ยตัวเลขมันอยู่สักประมาณ500ถึง600เนี่ยก็ถือว่าตีประเมินสูงไปแล้วนะครับแต่เงินที่ได้ถึงมือของสโมสรสมาชิกเนี่ยผมว่า 300-400 ล้านเข้าสมาคมสมาคมเอาไปบริหารจัดการอันนี้น่าจะลงตัวมากที่สุดส่วนทางฝั่งของ AIS เองเนี่ยก็ได้ข่าวมาว่าจริงๆเขาก็สนใจนะครับแต่เพียงแค่ว่าข่าวในช่วงที่ผ่านมาที่คุณนวลพันธ์พยายามสื่อสารและบอกก็คือว่าคุยกับ True Vision ก่อนเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งนะตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้สอบถามว่าทาง AIS สนใจหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าประโยชน์สูงสุดจากการที่มีการประเมินและคุยกันของสภากรรมการหรือว่าคณะทำงานไทยลีกเนี่ยยังไงก็ต้องเชิญนะครับทุกเจ้าที่สนใจหรือต้องเข้าไปพูดคุยกับเขาเพื่อให้เขาเสนอราคาเข้ามานะครับอันนี้มันคือการหาคู่เทียบซึ่งมันเป็นการทำงานที่ถูกหลักอยู่แล้วอย่างน้อยจะได้เงินมากน้อยกว่ากันหรือเท่าเดิมก็ยังเป็นสิทธิ์ที่เราได้เลือกนะครับและก็เป็นการเปิดกว้างในการบริหารจัดการไม่ใช่การบริหารจัดการที่เรียกว่าการผูกขาดอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ทำได้อย่างถูกต้องและก็จะต้องดำเนินการมันก็เลยกลายเป็นว่าณตรงนี้เดี๋ยวรอตัวเลขนะครับจากทาง True Vision ซึ่งไม่มีทางรู้หรอกครับว่าตัวเลขเท่าไหร่แต่ผมประเมินไม่เกินจากนี้แล้วครับ 300-400 ล้านนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ถ้าได้แบบนี้นะคือหรูเลยนะหรูเลยในยุคนี้นะครับส่วนทางฝั่งของ AIS เนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็เคยจ่ายมาแล้วในยุคก่อนหน้านั้นนะครับสมัยที่2นะตอนที่เขามีการ เซ็นสัญญาเพิ่มเขาจ่ายมาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือทุกลีกเลยนะครับเขาจ่ายประมาณ400 ประมาณ400ตอนนั้นมีทีมชาติด้วยซึ่งราคาเนี่ยก็ถือว่าถูกด้วยอันจริงมันไม่แพงละแต่ถ้าเกิดว่าเราตีประเมินไทยลีก1สักประมาณไม่เกิน300เนี่ยกำลังสวยเพราะวันนี้เราต้องเข้าใจว่าไทยลีก2เองอาจต้องกลับมาถ่ายกันเองดูกันเองฉะนั้นมันก็ต้องหาวิธีการจุดลงตัวทำยังไงก็ได้ให้เงินเนี่ยมันได้มาในราคาที่เหมาะสมและก็เป็นธรรมกับทุกฝ่าย คือมันจะไปเอาราคาแบบโอ้โหหลายร้อยล้านเหมือนสมัยก่อนเนี่ยมันยากมากๆนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งเราต้องเข้าใจว่าเราต้องแก้ลำหลายเรื่องจริงๆนะครับเรื่องของคุณภาพในเกมการแข่งขันการปัดฝุ่นลีกใหม่ การเอาโควต้าต่างชาติเข้ามาและที่สำคัญที่สุดนะครับฟุตบอลจะสนุกได้และคนอยากดูมันคือการแข่งขันที่คู่คี่สูสีในการลุ้นแชมป์การหนีตกชั้นซึ่งฤดูกาลนี้การลุ้นแชมป์เหมือนจะดีอยู่ช่วงหนึ่งแต่สุดท้ายไปปลายเนี่ยแบงคอกก็มาแผ่วนะแล้วก็ทีมระดับล่างๆเนี่ยคือมันไม่ได้ขับเคี่ยวกันถึง 3-4 ทีมมันก็สู้กันอยู่มีแบงคอกกับทางบุรีรัมย์แต่ว่าท้ายตารางเนี่ยสนุกหน่อยแต่ถ้าเราพูดถึงมูลค่าในการทำให้คนอยากดูเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าฐานใหญ่มันคือทีมใหญ่ถ้าทีมใหญ่บี้กัน จนถึงเกมท้ายๆมูลค่าในการถ่ายทอดสด มันก็ดูดีกว่า คนที่ประมูลไปเขาก็สามารถไปทำการตลาดต่อได้ในเกมสำคัญสำคัญหรือแม้แต่ฟุตบอลถ้วยถ้าเป็นทีมใหญ่ชิงกันมันก็มีมูลค่าในการน่าติดตามมากกว่าอันนี้ผมไม่ได้บอกนะครับว่าทีมเล็กเข้าชิงแล้วมูลค่าไม่มีแต่ว่ามันคือเรื่องที่เป็นเรื่องจริงสำหรับฐานความนิยมของคนดูคนดูก็ต้องอยากดูนักเตะซูเปอร์สตาร์อยากดูทีมใหญ่นะครับอยากดูนักเตะเกรดระดับทีมชาติสิ่งพวกนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่เรายังไม่รู้ว่ารูปแบบในการที่จะ ประมูลลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดจะออกมาเป็นแบบไหนจะมีเจ้าไหนที่ยอมจ่ายแล้วเหมาทั้งหมดทุกลีกไหม หรือจะมีบางเจ้าที่ยอมจ่ายแล้วให้ผมขอเพียงแค่ไทยลีก1อย่างเดียว แล้วสมาคมจะประเมินยังไงซึ่งถ้าเกิดสมาคมเปิดกว้างสมาคมก็จะได้รู้ว่า option ที่แต่ละที่ยื่นให้จะเป็นยังไงซึ่งผมเชื่อว่ามันจะมีบริษัทต่างแดนเข้ามาด้วยอยู่แล้วนะครับตามการประมูลทุกอย่างซึ่งส่วนใหญ่ปีที่แล้วเนี่ยก็มีแต่ว่าบริษัทต่างชาติเนี่ย ข้อดีของเขาเขาอาจจะให้เงินได้เยอะกว่าบริษัทในไทยแต่เขาก็ไม่มีฐานการผลิตนะครับอยู่ที่ไทยเขาก็ต้องมาจ้างคนไทยทำสัญญาณผลิตสัญญาณอีกทีนึงซึ่งตรงนี้มันก็ต้องมาประเมินตัวเลขและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเม็ดเงินที่เข้ามาเนี่ยความชัวร์เราก็ไม่เคยทำธุรกิจกับเขาแบบจริงๆจังๆถ้าเกิดว่าเราทำกับเจ้าเดิมๆเนี่ยมันก็ปลอดภัยซึ่งทั้งสองเจ้ามันจะเป็น AIS หรือว่า True เองเขาเคยถือลิขสิทธิ์บอลไทย True เคยถือในจุดที่พีคที่สุดจ่ายมาเป็นหลักพันล้านก็จ่ายมาแล้วต่อฤดูกาลขณะที่ทางฝั่งของ AIS เองก็เคยจ่ายในช่วงที่มันราคามันตกลงมานะครับแต่ก็เป็นตัวเลขที่เหมาะสมในช่วงเวลาณขนาดนั้นแล้วก็ทำให้บอลไทยมันเดินมาถึงจุดนี้แต่ก็ไม่ใช่ราคาที่ทำให้สโมสรได้ถึงทีมละ20ล้านตอนที่ได้20ล้านเนี่ยผมจำได้คือช่วงหลังปีโควิดนะครับตอนนั้นเนี่ยคือต้องจำใจจ่ายเพราะว่านายกสมาคมสมยศเนี่ยดันไปรับปากสโมสรไว้แล้วพอต้องจ่ายปุ๊บมันก็ทำให้ cash flow ของสมาคมเกิดปัญหาเพราะต้องเอาเงินส่วนอื่นมาจ่ายให้กับสโมสรดังนั้นเนี่ยการประเมินตรงนี้มันต้องชัดเจนนะครับได้ตัวเลขมาเท่าไหร่ ก็ต้องจ่ายสโมสรแบบที่จ่ายไหวแล้วต้องให้ทุกทีมเข้าใจตรงกันว่าหลังจากนี้ต้องมาช่วยกันสร้างลีกให้เกิดมูลค่าจริงๆโดยที่ไม่ได้มีเรื่องของ connection ความสัมพันธ์อะไรมาข้องเกี่ยวแต่ว่าช่องทางหลักๆที่สโมสรจะได้เงินถ้าคุณอยากสนับสนุนทีมคุณต้องทำนะครับแบบที่ต่างประเทศเขาทำกันเพราะหลายๆลีกที่เขาอยู่ได้รายได้หลักมาจากแฟนบอลนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเงิน ค่าเสื้อสโมสรค่าของที่ระลึกค่าบัตรเข้าชมการแข่งขันนั่นคือรายได้หลักของลีกชั้นนำทั้งในเอเชียหรือว่าในต่างประเทศอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่าลิขสิทธิ์นะครับเป็นรายได้รองนะย้ำอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ตัวเลขจะเยอะมหาศาลแต่สุดท้ายสโมสรเขาหากินกับแฟนบอลครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจถ้าเราทำโมเดลเดิมคือตีกินค่าลิขสิทธิ์ ตีกินค่าสปอนเซอร์ถ้าสภาพเศรษฐกิจมันผันผวนเราไม่สามารถกำหนดได้แต่ถ้าเกิดเราทำลีกให้ดีนะครับสโมสรมีมูลค่าทางการตลาดของตัวเองดึงดูดผู้ชมได้สโมสรสามารถเลี้ยงตัวเองได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปกังวลไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจจะเป็นยังไงอาจจะมีแรงเหวี่ยงอยู่บ้างแต่ยังสามารถอยู่ต่อได้เดี๋ยวคุยกันใหม่ในเรื่องนี้นะครับเมื่อชัดเจนสำหรับเรื่องลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าต้นทุนมันควรจะตกที่เท่าไหร่นะครับแล้วหลังจากนี้ลีกเราจะเป็นยังไงและการเซ็นสัญญาลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดถ้าได้น้อยก็ต้องได้สัญญาระยะยาวเซ็นปีต่อปีก็จะเกิดปัญหาแบบนี้อีกนะครับจบฤดูกาลทีก็เกิดความวุ่นวายต้องเอาความมั่นคงเป็นที่ตั้งเจ้าไหนจะให้ในระยะยาวมากกว่าจ่ายน้อยแต่จ่ายนานก็อาจจะยังดีกว่าจ่ายเยอะแต่จ่ายเพียงแค่ปีเดียวทั้งหมดนี้นะครับเป็น SPORTINSIDER กับผมเจวรปัฐนะครับยังไงฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube นะครับกดได้เลยนะครับตอนนี้คนตามเข้ามาก็น่าจะเข้าสู่ 10,000 Subscribe ในไม่ช้านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ